เออเวลายมด่าตอบคนอื่นเนี่ยมันต้องเอาให้หนักกว่าใช่ไหม <S <S ต้องล้มมันให้ได้ใช่ไหมโยมก็จะคิดอะไรที่มันออืืเออร้ายแรงกว่าละเองฟังอันเนี้ไปเนะี่ยเสียแทงสุดๆนะอ่าพอเราสวนไปปุ๊บมันจะสวนกลับมามันก็ต้องให้หนักกว่าเราใช่ไหมอ่าดังนั้นผู้เจ้าพูดถูกไหมถูกถ้าเราด่าตอบเนี่ยเราเร็วกว่าอ่าทันทีเลย โดยอัตโนมัตินะ่ะใช่ไหมเห็นภาพไหมเห็นภาพนะนั้นอกโกสก,กาภารัทธวาชาพราหม,มายืนด่าผู้เจ้าผู้เจ้าไม่บริโภคร่วมไม่ด่าร่วมไม่ด่าตอบการโกรธนั้นเป็นของพรามแต่ผู้เดียวการด่านั้นเป็นของพรามแต่ผู้เดียวนะคนนินทาการนินทานั้นก็เป็นของพรามแต่ผู้เดียว ใช่ไหมอ่าเนี่ยผู้เจ้าบอกพรามณ์เคยมีญาติสาโลหิตมาเยี่ยมบ้านพราม์บ้างไหมบอกมีแล้วพราหมณ์เคยให้ข้าวน้ําเขาบ้างไหมเคยให้บ้างถ้าญาติสาโลหิตที่มาเยี่ยมพราหม์นั้นไม่ทานข้าวน้ําที่พราหม์ยกไปให้ข้าวน้ํานั้นจะเป็นของใครพราม์ก็เป็นของพราม์เหมือนเดิมเป็นของชั้นเหมือนเดิมบอกนั่นแหละนะ ด่านั้นเป็นของพรามผู้เดียวเพราะตะถาคตไม่บริโภคร่วมเราจะไม่บริโภคร่วมกับท่านโดยเด็ดขาดนะ,ะนั้นทําแค่นี้เขาเป็นผู้ไปอบายอยู่คนเดียวนะยมรอดนะแต่ถ้าโยมไปด่าต่อโยมไปด้วยไปอบายด้วยนะ